การนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ BEST PRACTICE เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษามัธยมศึกษา จังหวัดกระบี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ ผู้นำเสนอ นางมลฤดีรักษาชาติ โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ กลุ่มครูผู้สอน สถานศึกษาขนาดกลาง ประเภทผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชื่อผลงานนวัตกรรม การสร้างความเข้าใจเรื่องระบบสืบพันธุ์และลดปัญหาความอ่อนไหวในการเรียนรู้ด้วยการใช้เกม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับห้า รายวิชาวิทยาศาสตร์ สาม รหัสวิชา ว สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสำคัญของผลงาน ความสำคัญของสภาพปัญหา การเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์และกระบวนการปฏิสนธิในมนุษย์ เป็นหัวข้อสำคัญในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง เนื้อหานี้มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของระบบในร่างกายมนุษย์ รวมถึงการตระหนักถึงความสำคัญของกระบวนการกำเนิดชีวิต แต่การจัดการเรียนการสอนในหัวข้อนี้มีปัญหาและอุปสรรคหลายประการ อาทิ กระบวนการปฏิสนธิในระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ มีขั้นตอนที่ซับซ้อนและใช้คำศัพท์วิทยาศาสตร์เฉพาะทาง นักเรียนนั้นมีความรู้สึกเขินอาย และไม่กล้าที่จะตั้งคำถาม ส่งผลให้ขาดการมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้ การจัดการเรียนการสอนจึงจำเป็นที่ต้องใช้นวัตกรรม ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และมีส่วนร่วมของนักเรียน พร้อมทั้งช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างเป็นระบบ จึงนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรม การเรียนการสอน โดยการใช้เกม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายดังนี้ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการปฏิสนธิและระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์อย่างชัดเจนขึ้น สอง เพื่อให้นักเรียนลดความอ่อนไหวของหัวข้อในการเรียนรู้ และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ผ่อนคลาย สาม เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจและท้าทาย เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการปฏิสนธิและระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ได้อย่างถูกต้องและชัดเจน พร้อมทั้งสามารถเชื่อมโยงความรู้ดังกล่าวกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้ สอง นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้เรื่องระบบสืบพันธุ์มนุษย์ โดยลดความรู้สึกอ่อนไหวหรือความอายต่อหัวข้อดังกล่าว และมีส่วนร่วมในการอภิปรายหรือถามคำถามอย่างเปิดเผย สาม นักเรียนแสดงความกระตือรือร้น และมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบ มาให้ท้าทายและดึงดูดความสนใจผ่านเกม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ ซึ่งช่วยส่งเสริมความเข้าใจและทักษะการคิดวิเคราะห์ สาม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงาน นวัตกรรม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ ขั้นตอนแรก ทำการวิเคราะห์ตัวชี้วัด มาตรฐานที่ หนึ่งจุดสอง ตัวชี้วัดที่ สิบห้า อธิบายการตกไข่ การมีประจำเดือนการปฏิสนธิ และการพัฒนาของไซโกต จนคลอดเป็นทารก ซึ่งเป็นเนื้อหาที่มีความซับซ้อน และต้องอาศัยความเข้าใจเชิงกระบวนการทางชีววิทยา ด้วยเหตุนี้จึงได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ในลักษณะของเกมการศึกษาที่มีชื่อว่า Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ ซึ่งเป็นเกมการศึกษาที่ออกแบบ อธิบายกระบวนการปฏิสนธิ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจบทบาทของเซลล์สืบพันธุ์ และอุปสรรคต่างๆในกระบวนการนี้ ขั้นตอนต่อไป ออกแบบบอร์ดเกมให้เป็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากอัณฑะและสิ้นสุดที่เซลล์ไข่ เส้นทางในการเดินเกมจะแบ่งออกเป็นช่อง ซึ่งแต่ละช่องก็จะมีส่วนต่างๆของระบบสืบพันธุ์ เช่น ช่องคลอด ปากมดลูก ท่อนำไข่ และก็ช่องพิเศษ เช่น ช่องอุปสรรค ช่องโบนัส เพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับเกม จากนั้นสร้างคาร์ดคำถาม โดยมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ โดยมีคำถามตัวอย่างเช่น ระบบสืบพันธุ์เพศชาย มีอวัยวะสำคัญที่ผลิตอสุจิชื่อว่าอะไร การปฏิสนธิเกิดขึ้นในส่วนใดของร่างกายเพศหญิง เป็นต้น ขั้นการดำเนินงานตามกิจกรรมตามวงจร พี ดี ซี เอ ขั้นเตรียมการ P ในขั้นนี้จะเป็นการวางแผนการใช้นวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ขั้นแรกกำหนดวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจกระบวนการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศชาย และเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง วางแผนการสอนโดยการเตรียมบอร์ดเกม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ ขั้นตอนของการออกแบบบอร์ดเกม ออกแบบกระดานให้เป็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากอัณฑะและสิ้นสุดที่เซลล์ไข่ เส้นทางในการเดินเกมจะแบ่งออกเป็นช่อง โดยแต่ละช่องอาจจะแสดงถึงส่วนต่างๆของระบบสืบพันธุ์และเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีขั้นตอนอย่างชัดเจน จัดทำเกณฑ์ประเมินผล แบบทดสอบ กิจกรรมจับคู่อวัยวะกับหน้าที่ การประเมินชิ้นงาน เขียนเรื่องสั้นตามจินตนาการ สังเกตพฤติกรรมและการทำงานเป็นทีม สอง ขั้นดำเนินการ D ในขั้นนี้เป็นการนำแผนที่วางไว้ไปปฏิบัติจริงในห้องเรียน การนำเข้าสู่บทเรียน นักเรียนและครูทบทวนความรู้เดิมด้วยการให้นักเรียนดูวิดีทัศน์ ครูทบทวนอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิง โดยแจกกระดาษให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเขียนคำตอบลงให้ตรงกับหน้าที่ ครูเปิดแผ่นป้ายหน้าที่ โดยใช้หัวข้อละ สิบ วินาทีเพื่อเพิ่มความท้าทาย ขั้นต่อไปเป็นขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนเล่นเกม Sperm Adventure โดยการศึกษาการเดินทางของอสุจิผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปจนถึงเซลล์ไข่ ครูสังเกตและให้คำแนะนำเพิ่มเติมระหว่างการเล่นเกม ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน หลังจากนักเรียนได้สำรวจและค้นหาความรู้ผ่านการเล่นเกม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ ครูจะทำการอธิบายเพิ่มเติมและสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจอย่างชัดเจน และให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาเขียนเรื่องสั้นตามจินตนาการ จากนั้นสรุปผลการเรียนรู้ของนักเรียนผ่านการประเมินเรื่องสั้นที่นักเรียนร่วมกันเขียน ครูจะสะท้อนความเข้าใจในกระบวนการปฏิสนธิและสามารถนำเสนอข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ผ่านรูปแบบการเล่าเรื่องที่สร้างสรรค์ ประสิทธิภาพของการดำเนินงานในด้านของผู้เรียนนักเรียนเข้าใจขั้นตอนการปฏิสนธิได้อย่างชัดเจนผ่านการเล่นเกมที่จำลองสถานการณ์เสมือนจริงสามารถเชื่อมโยงความรู้ทางทฤษฎีเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมเช่นเส้นทางการเดินทางของอสุจิและอุปสรรคที่พบเจอนักเรียนจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้นเนื่องจากเรียนรู้ผ่านเกมช่วยกระตุ้นการคิดและจินตนาการความสนใจแรงจูงใจในการเรียนรู้การใช้เกมทำให้บรรยากาศการเรียนสนุกสนานไม่น่าเบื่อนักเรียนมีแรงจูงใจในการเรียนรู้มากขึ้นมีส่วนร่วมในการเล่นเกมการจดบันทึกการอภิปรายมีการฝึกคิดเชิงวิเคราะห์จากการสังเกตเส้นทางและอุปสรรคที่อสุจิเผชิญในเกมเกิดการตั้งคำถามและหาคำตอบเช่นทำไมอสุจิบางตัวไม่สามารถไปถึงเซลล์ไข่ได้พัฒนาทักษะการสังเคราะห์ข้อมูลผ่านการทำกิจกรรมกลุ่มและสรุปความรู้ในด้านการจัดการเรียนการสอนนวัตกรรมเกมถูกนำมาใช้ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ให้การสอนเนื้อหาที่ยากและซับซ้อนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการปฏิสนธิได้ถูกต้องและครบถ้วนมีความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการปฏิสนธิในด้านของการใช้ทรัพยากรมีการเรียนรู้ผ่านเกมใช้เวลาไม่นานแต่ได้ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คุ้มค่าช่วยลดเวลาในการอธิบายเนื้อหาที่ซับซ้อนการใช้นวัตกรรม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนักเรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหามีทัศนคติที่ดีขึ้นและมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้มากขึ้นและช่วยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่านวัตกรรมนี้ตอบโจทย์การเรียนรู้แบบ Active Learning และสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่สนุกสนานอย่างยั่งยืนและที่สำคัญนักเรียนลดความอ่อนไหวในการเรียนรู้ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ได้ด้วยค่ะ
การจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม Sperm Adventure ผจญภัยพิชิตเซลล์ไข่ ช่วยยกระดับความเข้าใจ เรื่องกระบวนการปฏิสนธิและระบบสืบพันธุ์มนุษย์ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีมาก แปดสิบแปด จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียนมากกว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า ทุกคน คะแนนการตรวจผลงานเรื่องสั้นตามจินตนาการเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ นักเรียนทั้ง สิบสอง ทีม ได้คะแนนรวม สิบเจ็ดจุดสองห้า คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสองห้า ผลการประเมินพฤติกรรมการกล้าแสดงออก นักเรียนจำนวน สามสิบห้า คนผ่านเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสอง ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้
นวัตกรรมชิ้นนี้ได้เผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Facebook และเผยแพร่ในห้องสมุดไอเดีย และได้รับการยอมรับจากคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผ่านการ พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอบคุณค่ะ